ลุงอย่าต้องเผยแพร่ ครับ นี่คือในเรื่องของความ เขาเรียกว่าความประมาทเนาะ ประมาทเลินเล่อ เมื่อวานนี้ไฟก็ได้ไหม้ เขาเรียกว่าห้างควายที่ลุงนอนเฝ้าเนาะ <laughs> พอดีก็มีคนที่เขาคิดว่าไฟจะไหม้ไม่ถึงห้างคอกควายเนาะ ก็ไหม้หมดครับ นี่ผมเป็นคลิปที่อุทาหรณ์สอนใจเนาะ คนบางคนอาจจะคิดไม่ถึง คิดว่าสิ่งที่เราคิดไม่ถึงนั้นอาจจะสร้างความเสียหายขึ้นได้ วันนี้ลุงบุญส่งก็มาพูดคุยกับผู้ที่เขาจุดไฟเผาป่ายูคาเนาะ ก็ไหม้ลุกลามมาถึงคอกควายลุง ลุงก็ไม่มีเวลาที่จะกันแนวไฟ เพราะว่าลุงต้องมานอนทุกคืนเฝ้าควาย นี่ก็คือเป็นเรื่องที่เราคุยกัน ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายเนาะ ก็ต้องมาทำห้างควายให้ลุงใหม่นะครับ พร้อมทั้งเครื่องนะครับ เครื่องสูบน้ำอีกเครื่องหนึ่งที่ถูกไหม้ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่คือเป็นแนวคิดที่เรานะครับนะ ต้องพูดจากันให้เข้าใจว่าสิ่งต่างๆ นั้นเราอย่าประมาทนะครับ ถ้าประมาทเกิดสร้างความเสียหายขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของการที่อาจจะเข้าใจกันผิด คิดว่าคนนั้นคนนี้นะฮะ เกิดไม่เข้าใจก็เกิดทะเลาะผิดเถียงกันขึ้น เกิดเป็นคดีความขึ้นมานั้น มันก็สร้างปัญหา แต่ลุงบุญส่งนั้นใช้ในเรื่องของรัฐศาสตร์ รัฐศาสตร์นี่หมายความว่าเราพูดคุยกันตกลงชดใช้ค่าเสียหาย ต้องมาทำในเรื่องของห้างควายให้ แล้วก็มาชดใช้สิ่งที่ในเรื่องของผลที่เสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็คุยกันด้วยสันติวิธี ก็ไม่มีอะไรนะครับนะ ที่เขาเกิดประมาทเลินเล่อ แล้วก็ทำให้ทรัพย์สินเสียหายนั้น เขาก็ต้องชดใช้ ชดใช้นี่ก็หมายความว่าไม่ได้จะเอาเป็นของใหม่นะครับนะ เป็นของเก่าที่ลุงก็ใช้งานมาบ้างพอสมควรแล้ว ก็ให้เขาเอาในเรื่องของที่เสียหายไปนั้นมาทดแทนในเรื่องของความเสียหายนะครับ พร้อมทั้งไอ้ที่นอนหมอนมุ้งของลุงนะครับนะ อันนี้อีกส่วนหนึ่งเขาก็ต้องชดใช้ให้ลุงด้วย เพราะลุงมานอนทุกคืนนะครับ เพราะว่า ลุงจะทิ้งในเรื่องของทรัพย์สินของลุงนั้นนะครับลุงทิ้งไม่ได้ นะครับนะเพราะว่าคนเรานั้น นะครับนะความเขาเรียกว่าการกระทำนั้น ไม่เหมือนกันนะครับนะเราต้อง พยายามต้องรักษาดูแลนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องนะครับนะเครื่องสูบน้ำที่ลุงบุญส่ง สูบน้ำให้ควาย นะครับนะ เครื่องนั้นก็ใช้การไม่ได้เขาก็ต้องเอาเครื่องของเขานะครับมาเปลี่ยนให้ลุงบุญส่ง นะครับนะสิ่งที่ไหนมันใช้ได้ลุงก็ ไม่ได้คิด นะครับนะก็ถ้าใช้ได้อยู่ลุงก็ต้องใช้ไป นะครับนะ อันนี้ก็รวมทั้งผ้าลี่ นะครับนะก็ประมาณ เกือบ2ม้วนนะครับนะที่ลุงเอามากองไว้ข้างกองไฟข้าง คอกควายนะครับนะก็ถูกไหม้ไป นะครับ เพราะว่า ลุงก็จะเอามาคุม นะครับนะคอกที่ผมทำใหม่ลุงบุญส่งทำใหม่ นะครับนะก็ยังไม่ได้สำเร็จ นะครับนะ ก็ต้องชดใช้ในเรื่องของผ้าลี่ด้วยนะครับนะ ถูกไหม้ไป นี่คือในเรื่องของผลเสียหายที่เกิดขึ้นถ้าหากว่าเรา ป้องกัน นะก่อนจะจุดเราก็ต้อง กันแนวไฟไว้ให้ดีอย่าให้ลุกลามมา สร้างความเสียหายกับผู้อื่นนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องของ การเตือน นะครับนะ ให้กับผู้ที่ มักจะจุดแล้วทิ้งนะครับนะ สร้างมลภาวะเกิดขึ้น นะอันนี้ลุงบุญส่งออกคลิปไปนี้ก็เพื่อเป็นการเตือนสติ นะครับให้ความรู้กับคนบางคนที่ คิดว่า ไม่รับผิดชอบทำอะไรไปก็ไม่รับผิดชอบนะครับนะผลที่สุดนั้นตัวเองก็ต้อง ตกมาเป็นผู้ใช้ในเรื่องผลเสียหายที่เกิดขึ้น นะครับ นี่ในเรื่องของ สระน้ำนะครับนะลุงบุญส่งขุด นะครับนะน้ำบางปีก็แห้งบางปีก็ไม่แห้ง ที่จะต้องสูบน้ำให้ควาย นะครับนะ นี่คือเป็นแนวคิดในเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงที่ลุงบุญส่งเคยได้ออกไปนะครับนะเคยได้ พูดไปแล้วบางส่วน เพราะว่าลุงจำเป็นที่จะต้อง พิสูจน์ให้รู้ว่า ความ มั่งมีสีสุขคือความยากจนนั้นมันเกิดมาจากสาเหตุอะไร นะครับนะเพราะลุงบุญส่งนั้นทำงานวิจัยอยู่ นะครับนะ นี่คือแนวทางที่ลุงบุญส่งได้ออกคลิปไป นะครับนะ เพื่อเป็นการ เสนอแนวคิดให้ความคิดให้ความรู้ นะครับนะกับคนที่ ยัง ไม่รู้ว่าจะ ตั้งหลักตั้งต้นหรือ จะทำมาหากินอะไรที่ จะได้ความมั่นคงกับ ชีวิตมั่นคงกับครอบครัว นะครับนะก็ลองติดตามแนวคิดของลุงบุญส่งต่อไปนะครับนะที่ ลุงบุญส่งนั้นพยายามเผยแพร่นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ พี่น้องบางคนอาจ จะไม่รู้จะทำมาหากินอะไร แต่ลุงบุญส่งนั้น มองเห็น นะครับนะไม่ใช่ว่าลุงบุญส่งนั้น เขาเรียกว่าอวดรู้ไม่ใช่นะครับนะเพราะลุงบุญส่งนั้น เป็นคนที่สังเกตเป็นคนที่หาเหตุ นะครับหาเหตุหาผลในเรื่องของ การดำเนินชีวิตว่า สิ่งไหนที่มันเกิดมาเพราะอะไร นะครับนะก็ต้องรู้ว่าเหตุมันเกิดนั้นมันเป็นเพราะอะไร เพราะใช้หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นเรื่องของการค้นหาที่ลุงบุญส่งออกคลิปไปนั้นก็คือในเรื่องของ ให้ความรู้ให้ความเขาเรียกว่า ให้ข้อคิด นะครับนะในเรื่องของหลักศาสนาในเรื่องของ การใช้ในเรื่องของ สติปัญญาในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับ ลุงบุญส่งถึง นะครับนะ ออกคลิปโดยพิสูจน์ให้ได้รู้ว่า นี่คือเป็นเรื่องของการ ดำเนินชีวิตที่ ลุงบุญส่งเคยได้ออกไปแล้วบุญส่งก็จะทำต่อไปในเรื่องของ ธนาคารควายนะครับนะ ลุงบุญส่งให้ทั้งในเรื่องของ แบ่งปันลูกกันให้ทั้งความรู้ให้ทั้งประสบการณ์นะครับนะ นี่เป็นเรื่องของการแบ่งปัน นะครับนะ เพื่อที่จะ ให้ คนที่บางคนอาจจะ คิด ไม่ถึงคิดว่า เป็นสิ่งที่ ไม่ทำงานหรือไม่ เขาเรียกว่า มีความเกียจค้านมีอะไรเกิดขึ้นมาเป็นนิสัยขึ้นมาติดขึ้นมานั้น ก็จะทำให้ในเรื่องของ ความยากจนนั้นเกิดขึ้นครับ นี่คือเป็นแนวทางที่ในเรื่องของ การพัฒนา นะครับนะ พัฒนาในเรื่องของ อาชีพนะครับนะที่จะให้ พึ่งลำแข้งของตัวเองได้พึ่งในเรื่องของ ความมั่นคง นะครับนะในเรื่องของ ทางเศรษฐกิจภายในครัวเรือนนะครับนะนี่ลุงบุญส่งพิสูจน์มาแล้ว10 กว่าปี นะครับนะ ลุงบุญส่งก็เริ่มยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองได้ ในขั้นต่อไป ลุงบุญส่งมีแนวคิดว่าลุงจะต้องทำต่อในเรื่องของธนาคารควาย ในเรื่องของการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกับ ใครที่มีใจรักอยากจะเลี้ยงควายนั้นลุงก็ จะเป็นที่จะต้องนะครับนะให้แม่ควายไป นะครับนะ เลี้ยงแบ่งลูกกัน ทำไมลุงบุญส่งถึงคิดอย่างนี้ที่คิดอย่างนี้เพราะว่าบางคน ไม่รู้นะครับนะไม่รู้วิธีการเลี้ยงไม่รู้วิธีการ ที่จะ ดำเนินชีวิตในเรื่องของการเลี้ยงควายนั้นมัน มีปัญหามีอุปสรรคอะไรนะครับบางคลิปบางคนอาจจะออกในเรื่องของสิ่งที่ดีๆแต่มันก็มีปัญหาอุปสรรคอีกมากมายนะครับเราก็ต้องต่อสู้กันต่อไป นี่คือแนวทางในเรื่องของ วิถีการดำเนินชีวิตและทำงานวิจัยของลุงบุญส่งอยู่ ครับขอบคุณนะครับนะกดกระดิ่งและ Subscribe ลุงบุญส่งด้วยนะครับนะ ที่จะ เป็นกำลังใจให้กับลุงบุญส่งผมขอขอบคุณครับผมขอจบลุงบุญส่งขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ